อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเป็นใคร ผมชื่อแพทนะฮะวันนี้แล้วก็จะมาสอนเอ่อไม่ใช่สอนเด็กผมก็จะมาให้ลิงก์ mod โปร SF กันนะครับ โอเคนะฮะ ก็เป็นโปรเกี่ยวกับ PSG วัน เงิน PSG วัน ทองนะฮะ คือมันเป็น mod นะมีคนถามว่า mod นี่มันคืออะไรครับพี่ครับมันเกี่ยวอะไรกับ SF นะฮะ โอเค คุณก็คือเป็น mod mod เอ่อ mod หรือ mod นั่นแหละฮะ แล้วผมก็จะให้ลิงก์ Download ไปข้างล่างใต้คลิปชั่นนะฮะ โอเค ก็ผมก็จะให้ลิงก์นี้ไว้ก็ Download เลย ถึงว่ามันเป็นโปรอะไรเหรอครับ ก็คือสมมติคุณไป PSG วันดำอย่างนี้ใช่ไหมเออ แล้วแบบพอคุณเข้าเกมเนี่ยมันจะเป็น พี เอส PSG วัน ทอง หรือไม่ก็ PSG วัน เงิน เพราะว่าให้เลือกสองโปรนะ โอเคนะ ก็ให้มีลิงก์โหลดไว้สองโปรนะครับ นี่ครับ กดก็ผมก็จะให้นี้ใช้ได้โปรแกรมรับได้ Windows XP กับ Windows เจ็ดเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็สามารถไปกดไลค์ที่แฟนเพจแฟนแฟนเพจว่าแฟน Facebook เขาได้นะครับ โอเคใช้กับปืนอ่า PSG วัน นะ PSG วัน ดำนะครับ อ้าวแล้ว แล้ว โอเค แล้วชิบหายแล้วไง โอเคนะฮะ ใช้ได้กับได้กับใช้ได้กับ PSG วัน ดำชิบหายคอไปแล้ว โอเคนะครับ ผมก็จะให้สองลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปชั่นนะครับ ก็อย่าลืมกดรับทุยกด sub และกดไลค์ไม่กดรับป้าเลย โอเคนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นอนนับมากครับ อย่าพึ่งนะฮะ ก็มีคนถามเข้ามานะ บอกว่าโปรเก่าอ่ะ บางทีแบบโปรเก่าที่ผมลงไว้มันใช้ไม่ได้นะฮะ ก็อยากให้รู้ว่าบางทีมันก็หมดอายุนะฮะอย่างเช่นโปรแรงดีดอย่างเงี้ยนะครับ มีคนลบไปแล้วนะฮะ บางคนแบบผมให้โปรแบบสอนโหลดอย่างเงี้ย แล้วก็ไปลบลบไฟล์ออก ก็สามารถสามารถลบได้ทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ก็ยังไงดีอะก็อย่าพยายามอย่าลบนะฮะ <laughs> โอเคครับ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โอ้ เล่นอะไรของกูเนี่ย โอเคไปละ